ภารกิจวันนี้นะคะก็จะต้องพาลูกค้าไปตัดไหมก่อนช่วงเช้า แล้วก็จะมีลูกค้าที่แก้จมูกตอนช่วงบ่ายนะคะ เราวันนี้เราออกกันเช้ามากก็คือแปดโมงเนาะจากบ้าน ดาดฟ้าของเรา เดี๋ยวจะรีวิวบ้านให้ดูเต็มๆด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไม่เชื่อว่าดาดฟ้าเห็นข้างล่าง
ที่แรกที่มากันในวันนี้ค่ะ ชื่อโรงพยาบาลไอดีนะคะ เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมขนาดใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ย่านซินซานะคะ วันนี้ลูกค้ามีนัดตัดไหมตอน เก้าโมงครึ่งค่ะ ทั้งสองท่านนะคะมาพร้อมกันก็คือพักฟื้นอยู่ที่เกาหลีประมาณ แปด วันนะคะ เมื่อตัดไหมเสร็จแล้วก็จะสามารถกลับไทยได้เลยค่ะ โดยปิ๊กนะคะก็จะยื่นพาสปอร์ตให้กับล็อบบี้ชั้นล่างค่ะ จากนั้นนะคะ โรงพยาบาลไอดีค่ะ ก็จะส่งล่ามภาษาไทยนะคะ มารับลูกค้าของเราค่ะ ไปดูแลต่อ จากนั้นค่ะทางโรงพยาบาลก็จะขออนุญาตนะคะ พาลูกค้าค่ะไปถ่ายรูปเพื่อบันทึกเป็นประวัติทางการแพทย์นะคะสำหรับให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบ before after ค่ะว่าการผ่าตัดเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแค่ไหนค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะถูกเก็บเป็นความลับทางการแพทย์ค่ะ มีแค่โรงพยาบาลเท่านั้นที่จะเรคคอร์ดตัวภาพถ่ายนี้ไว้ค่ะ ตอนนี้ปิ๊กก็อยู่ชั้น สิบสี่ นะคะ ลูกค้าก็ตัดไหมเสร็จแล้วทั้งคนที่ทำตามาแล้วก็ลูกค้าที่เสริมจมูกนะคะ ก็คือการตัดไหมเป็นไปด้วยดี แผลสวยงามมาก จะบอกว่าที่ไอดีนะคะ ตัดไหมสั้นมากแค่ เจ็ด วันก็คือกลับไทยได้แล้วค่ะ ในบางที่นะคะทำจมูกต้องอยู่ถึง สิบสี่ วัน แต่ที่ไอดีนะคะ เจ็ด วันก็สามารถกลับไทยได้เลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นบรรยากาศชั้น สิบสี่ ที่จะเอาไว้รับรองลูกค้า นอกจากนี้ยังมีชั้น สิบห้า นะคะ ที่เป็นสกายวิวค่ะ ลูกค้าที่มาทำที่โรงพยาบาลไอดีก็ได้ชมวิวของใจกลางกังนัมด้วยนะคะ หลังจากเสร็จธุระที่โรงพยาบาลไอดีนะคะ ด้านหลังมีร้านซุปกระดูกวัวค่ะ ใครที่ศัลยกรรมที่โรงพยาบาลไอดีก็แวะมาทานได้ค่ะ หลังจากส่งลูกค้าทั้งสองท่านกลับที่พักนะคะ ท่านต่อไปค่ะก็มีนัดกับคุณหมอค่ะที่โรงพยาบาลอีพิกนะคะ
ตอนนี้มาอยู่โรงพยาบาลที่สองนะคะ โรงพยาบาลอีพิกค่ะ ก็เดี๋ยวลูกค้าจะทำการ consult ตาก่อน แล้วก็ผ่าอาทิตย์หน้านะ
ก็คือลูกค้าอาจจะชอบฝีมือการทำตาของคุณหมอคนนี้ ชอบฝีมือการทำจมูกของคุณหมออีกคนนึง เราก็สามารถจัดตารางการผ่าตัดให้ลูกค้าบินมาและผ่าตัดสองโรงพยาบาลได้ในครั้งเดียวค่ะ อย่างคราวนี้นะคะ เราก็จะผ่าตัดแก้ไขจมูกก่อนและเว้นหนึ่งสัปดาห์ เพื่อผ่าตัดแก้ไขตาสองชั้นอีกทีนึงค่ะ ถัดมาประมาณอีกสองสถานีรถไฟฟ้านะคะ ก็จะถึงโรงพยาบาลไวป์ค่ะ ซึ่งคุณหมอนัดไว้บ่ายสองนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ลูกค้านะคะจะต้องคุยกับที่ปรึกษาของทางโรงพยาบาลนะคะ การแก้ไขจมูกโดยเทคนิค Open เนี่ย แนะนำว่าต้องเป็นโรงพยาบาลที่ทำ ซี ที สแกนนะคะ เพื่อให้เห็นโครงสร้างด้านในและเราก็จะมีล่ามไทยนะคะ ประกบค่ะ เพื่อคอยแปลให้ลูกค้าและคุณหมอเนี่ยเข้าใจกันให้ได้มากที่สุดนะคะ ระหว่างรอลูกค้าผ่าตัดนะคะ ก็จะมีลูกค้าที่มาเที่ยวเกาหลีระยะสั้นค่ะ นัดทำผิวนะคะ ฉีดผิวค่ะ ที่โรงพยาบาลเลียนจางสาขากังนัมนะคะ ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลไวท์เลยค่ะ ที่ตึกเคียวโบนะคะ ขึ้นมาชั้น สิบสาม เอ ค่ะ จริงๆงานผิวนะคะ ลูกค้าสามารถมาได้ด้วยตนเองเลยค่ะ ไม่ต้องรอที่ปรึกษาเนาะ แต่วันนี้พอดีปิ๊กอยู่แถวนี้ก็เลยมาอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าหน่อยค่ะ ที่นี่นะคะแน่นอนว่าอันดับหนึ่งค่ะ คนไทยก็ต้องมาฉีดรีจูรันนะคะ เป็นของคู่กัน เพราะว่าราคาดีมากๆเลย บางช่วงก็จะมีโปรโมชั่นยังไงก็ทักสอบถามปิ๊กได้อีกทีนะคะ ที่เกาหลีนะคะ ถ้าทำผิวเราจะต้องคลีนหน้าเองค่ะ แต่ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างก็คือมีครบครัน ห้องทรีทเมนต์ก็คือกว้างขวางแล้วก็มีตัวหนึ่งค่ะที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือเครื่อง InMode ค่ะ ตัวนี้ปิ๊กได้มีโอกาสลองด้วยตนเองแล้วนะ คือไขมันมันหายไปแบบค่อนข้างชัดเลยทีเดียวค่ะทุกคน
Real Korea Surgery ที่ปรึกษาศัลยกรรมเกาหลี ส่งลูกค้าได้มากกว่า สามสิบ โรงพยาบาล รวมไปถึงโรงพยาบาลท็อป สิบ ของเกาหลี ดูแลคุณด้วยล่ามเฉพาะทางตลอดการผ่าตัด จ่ายตรงกับโรงพยาบาลไม่มีบวกเพิ่ม ติดต่อได้ที่ ไลน์ Official พร้อมรับโปรโมชั่นได้เลยค่ะ
การผ่าตัดจมูกนะคะ ไม่ต้องนอนพักฟื้นค่ะ สามารถกลับไปพักฟื้นที่โรงแรมได้เลย ปิ๊กก็จะเตรียมอาหารลดบวมกับยาตามที่หมอสั่งไว้ให้นะคะ ส่งลูกค้ากลับที่พักเสร็จแล้วก็ได้เวลาที่ปิ๊กจะกลับที่พักของปิ๊กเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็หมดหนึ่งวันของปิ๊กแล้วนะคะ ยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับเกาหลี หรือว่าการศัลยกรรมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ